ใส่แงบพี่น้อง แต่บ่รู้ว่ามันสิถืกอยู่บ่ เมื่อวานนี้ว่าสิใส่เบ็ดค่ำก่อน แต่มันหาบ่อนใส่ยากนะ มันหกพร้อมพี่น้อง เป็นป่าหกเต็มไปหมดว่าสิเข้าไปใส่อยู่ในดงนี่แหละ มันก็เลยบ่เป็นตาเข้าไปก็เลยเอาแงบมาใส่แต่ก็บ่ฮู้จักว่ามันสิ ถึกบ่ถึกเท่านั้น <laughs> มาลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลุยน้ำเลยพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เพียงแอวนี่ น้ำกลางหน้า นี่ก็เอาแยงขังไว้นี่ กุ้งถึกโต่งถึงยังก็เอามาปล่อยใส่นะปล่อยแบบธรรมชาติบ่ได้ซื้อปลาปล่อยหรอกพี่น้อง ปล่อยธรรมชาติ ข้อลูกปลาข้อผมได้พี่น้องเอ้ย แต่บ่จักว่ามันสิไปทางใดฝั่งนั้นก็เป็นของเพิ่นฝั่งนั้นก็ได้ มันเป็น สามตอน แบ่งกัน แต่บ่รู้ว่า มันสิไปทางไหนแหละก็อย่ามันมันสิไปทางไหนก็อย่ามันดอก พูดแหละ ใส่ทั้งพุ่นเงียบก็ได้ ใส่อยู่ข้างเดียวอยู่ติดแยงมองไปขังไว้มือว่าน ขังย่านปลาออกหรอกพี่น้อง ไปรุ่นเบิ่งน้ำกัน ไปเบิ่งไปรุ่นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิถืออยู่บ่ ใส่อันนี้ ไปเบิ่งดู คือเงียบแท้เนาะ เงียบแท้ เฮ้ย มีดินมีดิน ติงอยู่พี่น้องติงอยู่ ติงอยู่ สงสัยอยู่เลยเด้อวันนี้เด้อเด้อโอ้โอ้อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อืมนั่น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  มีรุ่นพี่น้องมีรุ่นมีรุ่นมีรุ่นอืมนี่นี่นี่ คืออันนี้หันเอาปลาเค็งเด้อพี่น้องใส่ ปลาเค็งก็ยังบ่เบิด ใส่สามสี่ตัวใส่เป็นเลยบ่ได้ใส่เหยื่อเน่าเลยพี่น้อง โอ้สามตัวพอดีนี่กบนะ อืมใส่งามอยู่พี่น้องใส่ดีๆเลย อืมโอเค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  ฮะบัดนี้ ปะไปนี่ก่อนไปรุ่นตัวนั้นก่อนบัดนี้ โอ้ หืม คือหยดอยู่พี่น้อง นี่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  นี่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 พี่น้อง ตัวบ่เนาะบัดนี้เนาะ มีติงอยู่เด้พี่น้องติงหน่อยๆพี่น้องเอ้ย นี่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  นี่พี่น้อง เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยบ่แม่นมีแต่ปลาบ่พี่น้อง อือของแท้เลยพี่น้องไอ้บัดนี้อือสามสามพี่น้องอันนี้ก็สามพี่น้องสามคือกันสามคือกันอืมสามคือกันพี่น้องเอ้พี่น้องเอ้ยนี่ปลาเข็งก็ยังบ่เบิดพี่น้องต้องเอาปลาเข็งมาใส่ปลาเข็งเป็นๆด้วยพี่น้องใส่สองตัวสามตัวสามตัวพี่น้องตัวนี้ก็ได้ปลาไปนี่กันไปไปเบิ่งตัวนั้นก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้ไปรุ่นน้ำกันเป็นกลางหน้าหมดเลยของเขาเป็นสระของเขาก็อ้อมไปเพราะเขาเขาก็ได้เนี่ยสระเขาเจ้าเขาเจ้าซื้อปลามาปล่อยฝั่งพุ่นก็สระไปเฮาไปเบิ่งใส่ห้องดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องตัวนี้เลยนี่มาเข้าเลี้ยวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่หลายใส่แค่สามรางเองเอ้ยเงียบแท้เนาเด้พี่น้องเฮ็ดใหม่ก็เลยผลิตเอาเองเฮ็ดใหม่ก็เลยเอามาประลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่ามันสิถูกบ่ถูกเอ้าโอ้ถูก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 อยู่คือกันพี่น้องถูกอยู่คือกันมันก็นะพี่น้องเด้อถูกอยู่คือกันอันนี้ก็ได้ผมรู้จักตัวสองสองตัวตัวนี้พี่น้องสองตัวบิ๊กบิ๊กเลยพี่น้องเอ้ยสองตัวตัวใหญ่เลยพี่น้องโอ้ก็ปีนี้แหละพี่น้องเอ้ยมันหังใหญ่ละโอ้มัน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 ถือกูดังพี่น้องอืมบาดมาได้ละโอ้บ่คิดเลยว่ามันสิถือเนาะพี่น้องเนาะถือเด้ยามนี้ก็ได้แตะเก่าก็บ่เคยใส่จักเทื่อได้ยามนี้พี่น้องใส่ใส่แต่เวทแตะเก่าก็ได้บ่ได้เอาแงบมาใส่จักเทื่อลองเบิ่งก่อนถืออีหลี แงบซิ่งนะพี่น้อง แต่ผลิตเอาเองนะ ไม่ได้ซื้อพี่น้องเลย ซื้อเอาแต่ตะข่าย คือเงียบแท้พี่น้อง เวียนเหลือแต่ปลาเข็งข่อยบ่ เงียบแท้เนาะ อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ย ถึกอยู่พี่น้องถึกอยู่ถึกอยู่ถึกอยู่ ถึกอยู่เด้อพี่น้องเลย จักโตพี่น้อง เบิ่งก่อน อืม อืม พี่น้องจักโต ไอ้ หนึ่งสองสามสี่ตัวพี่น้อง อุ้ย สี่ตัวพี่น้องสี่ตัวสี่ตัว เดี๋ยวเลยพี่น้องเด้อหาเนื้องัดไว้ก่อน งัดแงบมันไว้ก่อน เดี๋ยวมัน สิแงะออกพี่น้องเอ้ย งัดไว้ก่อน สี่ตัวสี่ตัว ปลาเข็งเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเหยื่อมัน อยู่มุมใดนอ มาเบิ่งมาลุ้นนำกันพี่น้อง เบิ่งคือกบสิบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย มาใส่แล้วเพิ่นคือ ถืออยู่เนาะพี่น้อง ฮะ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ละอยู่นี่ละ อึบ ก่อนนะพี่น้อง เอาตัวนี้แขวนไว้ก่อน คือมี ดีดมีเต้นอยู่ด้วยพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวเดียวบ่พี่น้องตัวนี้ ลักเอาซักไว้พี่น้อง มันหลอด ตัวเดียวพี่น้องไอ้ตัวนี้ นี่พี่น้อง ตัวนึง เอฟเอฟอยู่คือกันพี่น้องเอ้ย ตัวเดียว ไอ้ คือบ่ได้ดินอุ้ยดิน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  ว้าย เฮ้ย เฮ้ย มีดินมีดินพี่น้อง ยักษ์โตเนาะอาย ปาดคือตัวใหญ่แต่พี่น้องบาดนี่ จักตัวพี่น้อง อุ้ย จักโตจักโตจักโต หนึ่งสองสามสี่โอ้ สี่ตัว สี่ตัวบักไงพี่น้องเอ้ย ล่างดินไปพี่น้อง อ่าตัว อุ้ยบึกบึกเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้ฮะ อืม โอ้ยบ่แม่นสี่ตัวได้ห้าตัวดิพี่น้องเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวพี่น้องห้าตัว โอ้โห หาเนี่ยเสียบกันนะพี่น้องเด้อ ฉันมันจะออกแล้วพี่น้อง ปาด ไอ้มันนี่อยากมืดแน่แล้วพี่น้องมันเป็น อุ่มพี่น้อง บ่จักว่ามันสิถืออยู่ป่ะ เอาเข้ามาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เทื่อนกบหัน ช่วงนี้หันมันยังบ่ออก ไปนอกเลยพี่น้องมันสิอยากอยู่ป่าเลย แต่เก่าก็ใส่ยามหนาวเนาะพี่น้องใส่แงบ อี ก็เอิ้นไส้กบแหละพี่น้องแต่อันนี้มันเป็นไส้ อันนั้นเป็นแงบซิ่งอันนี้ฮะเฮาเฮ็ดเอา โอ้ย มืดอยู่พี่น้องเอ้ย แต่บ่จักว่าสิถือกอยู่บ่พี่น้อง มาเบิ่งมาลุ้นนำกัน มันคือบ่ติงซะพี่น้อง โอ้ยคือ บ่ติงแท้เนาะ คือบ่ติงใช่พี่น้อง อื้อหือ ถืออยู่บ่น้อนี่เนาะ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน อุ้ยมีตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่ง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  อืม ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อุ้ย หม่องนี้ยังมืดเนาะพี่น้อง เข้าไปน้ำกัน ไปรุ่นน้ำเดียวอุ้ย ถืออยู่บ่เนาะ เอ้ย อุ้ย มีอยู่พี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าจักตัว อุ้ยอุ้ย โอ้ยตัวเดียวตัวเดียวพี่น้องตัวเดียว ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งพี่น้องตัวหนึ่ง อยากย่างยากจักหน่อยนะพี่น้อง อืม อืม อุ้ยอุ้ย อึ๊บ ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย อืมอืมอืม อืม อุ้ย อืม เอาเอาแขนไว้น้ำกัน แขนไว้น้ำกันพี่น้อง อ้าวบัดนี้ดังสุดท้ายบัดนี้เอ้ยพี่น้อง โอ้นอ่ะไปเบิ่งน้ำกัน อ่ะ มาเบิ่งเด้อบัดนี้ มีอยู่บ่น้อ เงียบแท้สอดพี่น้อง เงียบจีรีแท้น้อเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อมันก็บ่จะตีนเนาะพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ้ายหมานหมานหมานพี่น้องเอ้ยหมานพี่น้องหมาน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  หมาน อืมพอแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ ถือคู่ล้างอยู่พี่น้อง จักตัวพี่น้อง สองพี่น้องสองตัว สองตัวตัวนี้ สองตัวพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เลยพี่น้อง เอฟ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  อ่ะพี่น้อง บัดละบัดนะ หลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ยนะ เฮ้ย ไปรุ่นเบิ่งเอาออกนำกันอยู่เฮือนหมดเลยพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิโตใหญ่โตน้อยซ้ำได้ อู้ก็แม่นใส่หมองนี้ก็สิถึกอยู่พี่น้อง นี่ ห้อยกบก็มี ใส่หมองนี้ก็สิอับอยู่ อับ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  นี่แหละพี่น้องเอ้ยการหาอยู่หากินอยู่แถวบ้านนอกเฮา ไปอยู่จังซี่แหละ บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าเลยพี่น้องเอ้ย คันเฮาอยากเฮาก็หากิน เพราะ บ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องเฮาหาได้อยู่เฮาก็หาไป นะพี่น้อง อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ย การหาอยู่หากิน นะ อืม อืม บัดนี้เฮาก็ เมื่อพ้อกัน อยู่เฮือนพุ่นน่ะพี่น้องสิเอาออกให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ ไปนับรวมกันว่ามันสิได้จักโตพี่น้อง เบิ่งให้มันจบแล้วพี่น้องเด้อเบิ่งคันถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ พอได้ให้ มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะพี่น้อง ปะเมื่อรุ่นกันอยู่ในเฮือนผู้บัดนี้สิไปจกออกว่ามันสิได้จักโตเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สำนี้แหละพี่น้อง มาพี่น้อง นี่ก็มาฮอดบ้านแล้ว
ฮอดเฮือนแล้ว
มาฮอดเฮือนแล้วเดี๋ยว จกออกมาเบิ่งรุ่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิได้จักโตมื้อนี้ นี่
สองสี่หกหลังมาเนี่ย
หกหลัง เมื่อวานนี้ใส่สามเนาะ อ่ะมารุ่นนำกัน ไปไปนี่ก่อน รุ่นนำกัน หลังนี้ก่อนหลังแรก
แต่กบปีนี้ทั้งเม็ดล่ะพี่น้องเอ้ย
นี่สองตัวเลยพี่น้องเด้อ สองตัว มันก็ตัวใหญ่อยู่เนาะ
อืม ฮะปลาเค็งก็ยังเป็นอยู่
เออปลาเค็งไม่ได้ตายเด้อ คันมันบ่กิน อ้าทองโคโลอยู่เพิ่นกินปลาเค็งนี่เพราะว่าใส่ดังละสาม
เด้เลยตัวเดียว
ว้าพี่น้อง ว้า หนึ่งตัว
หนึ่งตัวแล้ว
ปลาเข็งเมื่อหน้าไปใส่ต่อปลาเข็งนี่พี่น้องไง คันมันคันมันบ่ตายเราก็ขังไว้ต่อ
ขังไว้ ยังมาล้างหดนาพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ล้างหน้าเลยตื่นมาก็ไป อึ๊บ สอง
มันก็ตัวใหญ่ได้ล่ะเนาะ
ใหญ่อยู่ นี่
สองตัวแล้ว
อืม
ล้างนี้ถึงสองตัว
หมดไปแล้วหลังหนึ่งพี่น้อง
จะปลาเข็ง
อืม หลังที่สองบัด โอ้ยหลังที่สองได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ จกกูเลยพี่น้อง เด้อ เนี่ยข่อยเข้าไปแล้วนี่ ออกยาก อึ๊บ ว้าวอับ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 
สาม
สามแล้วเนาะ อืม สาม
ไว้ไปซ่อนกระปูใส่เนาะลอง
อืมอ่า หลังหลังที่สามได้ตัวหนึ่งพี่น้อง หลังที่สามได้ตัวเดียวพอปลาเข็งก็เหลือ บัดคู่โตปลาเข็งก็ได้
ยังไม่ได้กินเลย
อืมยังไม่ได้กินเลยเนี่ยมันยับ นี่
จักโตแล้วสี่
ครับ ตัว
สี่ห้าตัวแล้วเตะ
หนึ่ง
สี่
สองสามสี่ อ้าว
เมื่อวานนี้ได้แปดเนาะ
วันนี้ได้แปดเอาหลัง หลังที่สี่บัด
มันก็ใหญ่เด้
เดี๋ยวเป็นเย็น หลังที่สี่แล้วพี่น้องเด้อ หลังที่สี่ก็ตัวหนึ่งพี่น้อง อืม ตัวหนึ่งก็เอาดีกว่ามันบ่ถือ มันก็ บ่ว่างแล้วเนาะพี่น้องคันถ้ามันถือ แหวะแหวะ
ห้าตัว
อ่า พี่น้อง
ห้าตัวแล้ว
อ่ะอันนี้หลังที่ห้าเด้อพี่น้อง โอ้หลังที่ห้าสี่โตพี่น้อง หลังที่ห้า
ยกกันเป็นมัน
สี่โตเด้อพี่น้องเด้อหลังที่ห้านี่
เงียบซิง
เงียบจริง ผลิตเองพี่น้อง บ่ต้องซื้อไผ อุ้ยว่าหกแก่เจ็ดว่า
แปด
แปดวับเก้า
เออได้เก้าตัวแล้วพี่น้อง
หาล้างเลยพี่น้อง อืมอ่ะบัดนี้ล้างชุดท้ายพี่น้องล้างชุดท้ายล้างที่หกบัดนี้จักโตนี่
อ้าวตัวใหญ่แท้น่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าโตได้พี่น้องล้างที่หกห้าโต
โอ้ยตัวใหญ่แท้ตัวนี้
สุดยอดเลยทั้งนี้เงียบมันเข้าไปได้เนื้อได้ตัวมันใหญ่
อืมมันก็สิให้เห็นให้เห็นเขาแล้วเนาะ
อืมมามา
ให้มันตายแล้วติพอตอนนี้
ยังบ่ตายมันอัดกันเด้โอ้ยเดี๋ยวจะเพิ่งออกจักตัวละเถอะ
ชิบเด้
เจ็ดบ่
ชิบเด้
สิบอ้าวว้าบสิบเอ็ด
เออเป็นเบิ่งเหงนะแม่
แอบสิบสองตัวนี้
แกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะ
<laughs>
แกงใส่มะบวบก็แซ่บเนาะ
ว้าบสิบสามแม่โป้มันได้นี่พี่น้องว้าบสิบสี่
<laughs> สุดยอดโอ้ตัวใหญ่จังตัวน่ะ
จนออกยากพี่น้องเอ้ยว้ายสิบห้าเอ้ยยา
<laughs> ปีนจังคักเนาะ
เอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเยี่ยม